ร่วมกับศรชลแล้วก็ร่วมกับกรมสรรพสามิตนะครับ ซึ่งเป็นการทำงานร่วมกันที่ทลายเครือข่ายขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งถือว่า เรียกว่าใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็ตรงนะครับ สำหรับน้ำมันเขียวนะครับผมขออนุญาตอธิบาย คร่าวๆนะครับ ก็คือมันเป็นน้ำมันที่ทางรัฐบาลเนี่ยได้ เป็นสิทธิพิเศษให้กับประมงนะครับ เฉพาะต่อเนื่องนะครับ ซึ่งอยู่ในระหว่าง 12 ไมล์ทะเลถึง 24 ไมล์ทะเล นะครับ เรืออื่นจะเติมไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรือประมงที่ ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ หรือเรืออื่น อย่างเช่นเรือนำเที่ยวเรือสินค้าเรืออะไรต่างๆเนี่ยจะเติมน้ำมันนี้ไม่ได้นะครับ ก็จากกลุ่มพวกนี้เขาก็ลักลอบที่จะเอาไปจำหน่ายทั้งเรื่องผิดพื้นที่นะครับ กลุ่มลูกค้าของเขาเนี่ยก็จะประกอบด้วย อย่างเรือที่ไม่ใช่
ที่ท่านผู้บัญชาการเรียนไปนะครับ เคสนี้เนี่ยเราได้ดำเนินการสืบสวนมาเป็นระยะเวลานานนะครับ โดยจากทางแจ้งข่าวของทางศรชลเนี่ยให้ข้อมูล grouping มาว่ากลุ่มผู้ค้าน้ำมันเขียวเนี่ยมีพฤติการการลักลอบจำหน่ายน้ำมันเขียวเนี่ย ให้กับเรือนอกเขตนะครับ เนื่องจากเรือน้ำมันเขียวเนี่ยการขออนุญาตให้จำหน่ายได้เนี่ยต้องจำหน่ายเฉพาะในพื้นที่อาณาจักรนะครับ มันจะเป็นพื้นที่ซึ่งจะปลอดภาษีนะครับ เพราะอะไรเพราะว่าเขาต้องการที่จะกั้นให้ในส่วนของน้ำมันเนี่ยเป็นน้ำมันที่ปลอดภาษี เพื่อช่วยชาวประมงในการแข่งขันทางการตลาดกับ ต่างประเทศนะครับ แต่ปรากฏว่าเรือกลุ่มนี้เนี่ยจากการตรวจสอบพบเนี่ยมีการลักลอบขนถ่ายเข้ามาข้างในนะครับโดยพฤติการที่ทางสายลับแจ้งมาในช่วงแรกเนี่ยมีการขายให้กับเรือประมงนอกแบบนะครับ แล้วก็มีการขายข้างในเพื่อเป็นการเอารัดเอาเปรียบเจ้าอื่นนะครับ
นะร่วมทำงานด้วย นะครับศรชลเนี่ยเป็น หน่วยงานหนึ่งนะฮะผู้อำนวยการศรชลเนี่ยก็คือตัวนายกรัฐมนตรีนะครับเป็นผู้อำนวยการศรชลโดยตำแหน่ง นะครับศรชล
นะครับ ซึ่งเราอย่าง2ปีที่แล้วเนี่ยเราก็จับไปที่จับไป2รายใหญ่คือ1ล้านลิตรกับ500,000 ลิตรนะครับ อันนั้นเป็น
ตาเจ้าหน้าที่
มีหลายรูปแบบครับเป็นรูปแบบของเรือประมงเรือเล็กนะครับหรือว่าเรือต่างๆเนี่ยเขาก็ ดัดแปลงได้เป็นหลายรูปแบบครับครับผม
ไอ้จำนวน 23 ล้านลิตรเนี่ยเราจับล็อตเดียวหรือว่ารวมๆกันแล้วมันได้ประมาณ 23 ล้านลิตรนะคะ
จำนวน 23 ล้านลิตรเนี่ยต้องบอกว่าตรงนี้นะครับมันเป็นการสืบสวน คือการขนถ่ายน้ำมันส่วนหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าทางตำรวจน้ำเนี่ยดำเนินการในส่วนของ เขาเรียกว่าศูนย์เฝ้าระวัง ในส่วนของศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ คือตรงนี้เนี่ยเป็นน้ำมันในพื้นที่อื่นนะครับที่ไม่ใช่ในพื้นที่ที่เขาได้รับอนุญาตเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการขนถ่ายน้ำมันที่ผิดประเภทถามว่าจำนวนครั้งเนี่ยเป็นครั้งเดียวหรือหลายครั้งนะครับเป็นหลายครั้งครับเพราะว่าแต่ละครั้งบางครั้งเนี่ยเขาก็อยู่ในเขตที่เขาได้รับอนุญาตแต่ในบางครั้งเนี่ยเขาก็ได้ไปอยู่ในเขตที่ไม่ได้รับอนุญาตตรงนั้นแหละเป็นจุดที่ผิดแล้วก็ต้องดำเนินคดีในส่วนนั้นนะครับ
ดำเนินการปรับเงินเป็นค่าน้ำมันแล้วถามว่าเรือของกลางดำเนินการยังไงก็ต้องรอศาลครับคือเคสเนี้ยมีอยู่2ส่วนก็คือผู้ต้องหาเนี่ยเขาแบ่งออกเป็น3กลุ่มนะครับ2กลุ่มแรกเนี่ยเขารับสารภาพนะครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยยังให้การปฏิเสธอยู่นะครับซึ่งในส่วนของการขั้นตอนการปฏิเสธเนี่ยพอขึ้นศาลแล้วเนี่ยศาลก็จะเป็นผู้พิจารณาพิพากษาว่าจะดำเนินการต่อไปยังไงนะครับแต่ว่าอัตราส่วนค่าปรับอะไรทั้งหมดเนี่ยเราดำเนินการให้ทางศุลกากรเนี่ยประเมินราคาเรียบร้อยแต่ในส่วนของกลุ่มที่รับสารภาพเนี่ยเขาดำเนินการขอไปเปรียบเทียบปรับที่กรมศุลกากรเองนะครับถ้าดำเนินการเปรียบเทียบปรับเรียบร้อยเนี่ยก็ถือว่าคดีเลิกกันครับกรรมการผู้มีอำนาจนะครับนี่คือกลุ่มหนึ่งของนี่คือชุดหนึ่งของกลุ่มนะครับและอีกคนหนึ่งที่เราดำเนินการแน่ๆเลยก็คือในส่วนของในเรือในเรือคือใครในเรือก็คือคนที่ขับเรือในวันเวลาเกิดเหตุนะครับถามว่าทั้งหมดเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่ประมาณ10กลางๆครับเกือบ20 คนครับ